จะช่วยผมก่อนผมได้ช่วยคุณกลับไง
ดูคู่นี้ดูคู่นี้
ที่ช่วยเนี่ยนะ คือไม่อยากให้ใครมาตายต่อหน้าต่อตาแค่นั้น
คู่นี้เลย เมยถูกคู่
มวย
เมยถูกคู่
มวย แค่นั้น
ช่วยเพราะชอบผมเปล่าใช่ไหม
อุ้ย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 เดี๋ยวตบหนวดหลุดเลย โหดมาก พูดอย่างนี้ไม่ได้นะพูดอย่างนี้คือผู้หญิงเสียหายเนี่ยอ
หนวดล้ม
เสียหายอะไรล่ะก็
ย่านะ
หนวดหลอมแหลมมาก
อย่าพูดอย่างนี้ เขาหล่อแล้ว
เอาไว้ทำไมวะ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวคุยข้างบนแป๊บ
อ๋อเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ยังไงล่ะเราก็หนุ่ม
เฮ้ยไม่เห็นกัน
ไม่
อ๋อเหรอ
แอบฟังอยู่
นี่ช่วยไว้เนี่ยเพราะว่าแบบเป็นห่วงไงรักไง
อุ้ย
ชอบชอบชอบ
อุ้ย ว้า นี่
รักไวเกิน
น่าเกลียดมากน่าเกลียดมากพูดแบบนี้ได้ยังไง
รักมานานรักมา5 ปี
นี่
ฮะ
วาจาคารมเลย
รักใคร5 ปีอย่ามาพูด
เออมานี่มาดีได้แล้วมาหันมาแก
ถ่ายคลิปดีกว่ามีโทรศัพท์ไหม
ไม่ต้องพูด
เออเร็ว
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไว้
อะไร ไม่ no อย่าถ่าย
ถ่ายไว้
ๆขออะไรอย่างได้ไหม
ไม่ต้อง
เก็บหลักฐาน
จะขออะไร
ขอหอมพุงที
มันต่ำมากเลยนะหอมพุงอ่ะ
ไม่ต่ำเหมือนหอมอย่างเนี้ยไม่ต่ำ
อุ๊ย อุ๊ย
อะไรล่ะ
ทำตัวน่าเกลียดมากเลยไม่ได้
ผู้หญิงน่าเกลียดอะไรว่าหอมพุงเป็นอะไรอ่ะ
อย่า
ขำนี่ก็สตาร์ทรถ
นี่สิ หอมพุงทีหนึ่งเร็ว
ไม่ต้อง
หน้าก็ตลกหรือขาตลก
ๆเร็วๆดีได้ละ
ผู้หญิงนะ
ไม่
บึ้งตึงดึงหน้าตลอดเนี่ยมานี่ มาหอมที
อุ๊ย
เดี๋ยวหอม2 ทีเลย
ยืนเฉยๆ
เร็วๆ
มันสวยนะผู้หญิงคนนั้น
ใจอ่อนอีกแล้ว
อย่าเล่นตัวเลย
เร็วๆจะทำอะไรก็รีบทำ
นิ้วอย่างนี้
เร็วๆเดี๋ยวคนเห็น
ทำหน้าสองรอบได้ไหม
หอมนะ หอมนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย